สรุปประกาศกระทรวงมหาดไทย มีแนวเขตไม่ชัดเจน มีข้อบกพร่อง ทับซ้อนที่ดินทำประโยชน์ของชาวบ้าน 1. ไม่ได้ปิดประกาศ ให้ทราบตามที่ระบุในกฎกระทรวงฉบับที่ 11 พ.ศ. 2500 ข้อ 6 2. ในประกาศไม่มีแผนที่ในการอ้างอิง ตามที่ระบุในคำสั่งที่ 193/2501 ข้อ 6 วงเล็บ 1 3. หลักอ้างอิงในบัญชีแนบท้ายประกาศ ไม่ปรากฏหลักอ้างอิงในพื้นที่แต่ละดอน ดอนเขียว ดอนเขียวน้อย ดอนน้อย ดอนญาติ ดอนแพง ไม่ได้เป็นเกาะ ในอนุสัญญาสยามฝรั่งเศส พ.ศ. 2470 ระบุไว้ ถ้าหากเป็นเกาะที่มีน้ำล้อมรอบเวลาใดเวลาหนึ่งในรอบปี ก็จะตกเป็นของฝรั่งเศส 5. แผนที่ทราเซ่ พ.ศ. 2468 ยืนยันระบุชัดเจนว่า ดอนเขียว ดอนเขียวน้อย ดอนน้อย ดอนญาติ ดอนแพง ไม่ได้เป็นเกาะ และเช่นเดียวกัน ภาพแผนที่ทราเซ่ ยืนยันระบุชัดเจนว่า ดอนหาดศรีเชียงใหม่ ดอนบ้านพวกหัวหาด ดอนหาดบ้านใหม่นาบง ไม่ได้เป็นเกาะ 6. ก่อนมีประกาศ ชาวบ้านมีสิทธิครอบครองทำประโยชน์ในที่รกร้างว่างเปล่า ที่เกิดจากที่ชายตลิ่งแต่น้ำท่วมไม่ถึงอีกต่อไป ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1304 วงเล็บ 1 และมาตรา 1334 7. ที่รกร้างว่างเปล่าที่ชาวบ้านครอบครองและทำประโยชน์ไม่อยู่ในพรบหวงห้ามที่ดินรกร้างว่างเปล่า และรัฐยังส่งเสริมให้ชาวบ้านไปทำประโยชน์บนเกาะดอน ในแถลงการณ์ได้คืนเกาะดอนในแม่น้ำโขง พ.ศ. 2484 8. ประกาศนำพื้นที่ของชาวบ้านที่ทำประโยชน์อยู่แล้วไปจัดหาผลประโยชน์ให้เช่า ไม่เป็นไปตามคำสั่ง 193/2501 และไม่เป็นธรรมกับชาวบ้านผู้ครอบครองและทำประโยชน์มาก่อนหน้านี้ 9. ยืนยันจากภาพถ่ายทางดาวเทียม พ.ศ. 2496 ถึง 98 จะเห็นร่องรอยการทำประโยชน์ของชาวบ้านแต่ละพื้นที่ ชาวบ้านมีสิทธิครอบครองทำประโยชน์ก่อนประกาศ 2502 2505 2506 และไม่อยู่ในประกาศพื้นที่หวงห้ามในพรบที่รกร้างว่างเปล่า 10. แผนที่แนวเขตดอนญาติของอบจ.หนองคายทำขึ้นมาใหม่ ทับซ้อนที่ชายตลิ่ง ที่งอก และที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ พ.ศ. 2509 2514 เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ ทำให้เกิดตะกอนทับถมจากที่ชายตลิ่งกลายเป็นที่งอก จากภาพถ่ายทางดาวเทียม พ.ศ.
2519 ที่งอกช่วงที่ 1 งอกจากที่มีการครอบครอง มีเอกสารสค1และที่ชายตลิ่งอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1304 วงเล็บ 2 ยังใช้ประโยชน์ร่วมกัน ไม่สามารถนำมาจัดหาผลประโยชน์ได้ตามคำสั่งที่ 193/2501 ข้อ 2 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 11 อบจ.หนองคายสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้าน โดยระบุว่าสามารถนำที่ดินในประกาศไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ ซึ่งอบจ.หนองคายมีหน้าที่เก็บค่าเช่าเท่านั้น ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ 12 อบจ.หนองคายสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้าน โดยมีโครงการจะสร้างแลนด์มาร์คในบริเวณที่งอกของชาวบ้าน งอกจากที่มีเอกสารสิทธิ์ ทั้งๆที่แนวเขตดอนญาติยังไม่ชัดเจน 13 ประกาศ 2502 2505 2506 การนำมาบังคับใช้เพื่อเก็บค่าเช่า บางพื้นที่ล่าช้ากว่า 30 ปี หรือบางพื้นที่ล่าช้ากว่า 60 ปี ชาวบ้านที่ทำประโยชน์มาก่อน ไม่ทราบเรื่อง ไม่มีโอกาสได้โต้แย้งสิทธิ์ ข้อมูลบางส่วนได้หายไปตามกาลเวลาและอายุขัยของเจ้าของสิทธิ์ 14 อบจ.หนองคายที่มาจากการเลือกตั้ง แทนที่จะหาทางออกช่วยชาวบ้านที่เดือดร้อน แต่ซ้ำเติมความทุกข์ร้อนของชาวบ้าน ด้วยการออกข้อบัญญัติปี 2562 ข้อ 8/1 15 ประเด็นที่นำเสนอท่านนายกรัฐมนตรีให้ช่วยชาวบ้าน ให้แก้ไขประกาศให้ชาวบ้านสามารถเช่าซื้อได้ 16 เนื่องจากความไม่ชัดเจน ไม่เป็นธรรมของประกาศ และอบจ.หนองคายกระทำเกินหน้าที่ขาดการเข้าถึงประชาชน ชาวบ้านแต่ละดอนจึงทำประชาคม 1. เปลี่ยนการจัดหาผลประโยชน์ให้เช่าเป็นเช่าซื้อ 2. เปลี่ยนผู้มีอำนาจจัดหาผลประโยชน์ จากอบจ.หนองคายเป็นอปท.ในพื้นที่ 3. พิจารณาการประกาศทับซ้อนและออกเอกสารที่งอกริมตลิ่งให้ชาวบ้าน มีมติเห็นชอบเป็นเอกฉันท์ทุกดอน